สวัสดีค่ะร้านเมเดช็อปค่ะรีวิวสินค้านะคะ เป็นตัวประตูดูดไฟฟ้าค่ะ ติดตั้งกับตัวรถนะคะ Mercedes-Benz ค่ะ รุ่น E350e W213 นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ มาดูการใช้งานกันนะคะ ประตูค่ะ เป็นประตูดูดทั้ง 4 บานนะคะ มาดูการใช้งานค่ะ อันนี้จะเป็นตัวบานหน้าค่ะ ติดตั้งรอบคันนะคะ นี่ค่ะ ตัวดูดเข้าไปนะคะ ปิดไม่ต้องสนิทค่ะ จะดูดเข้าไปเองทั้งหมดเลย นี่นะคะ เป็นประตูดูด จะปล่อยให้มันดูดหรือว่าปิดแรงๆก็ได้นะคะสำหรับตัวชุดนี้ค่ะ ติดตั้งพร้อมกันทั้ง 4 บานค่ะ จะเป็นการถนอมการใช้งานนะคะ ของรถค่ะของประตู ถนอมการใช้งานค่ะ แล้วก็ สะดวกสบายค่ะ ทันสมัยนะคะ รถ รุ่นใหม่ๆ ก็จะเป็นประตูดูดกับทั้งหมดแล้วนะคะ การใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ สนใจติดต่อสอบถามได้นะคะ จะเป็นตัวประตูดูดค่ะ หรือว่าท้ายไฟฟ้าค่ะ รถยุโรปญี่ปุ่นนะคะ ขอบคุณค่ะ